มาพี่แจ็คพาไปดูกังหันลมบนเกาะเชจู ที่นี่กังหันลมรัฐบาลเขาจะเป็นคนสร้าง ต้นหนึ่งนี่เป็นร้อยล้านเลยนะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาจะผลิตไฟฟ้าเก็บเอาไว้ใช้ ใช้ในเกาะแล้วก็เป็นพลังงานสะอาด เดี๋ยวดูเลยนะ อ่า นี่เยอะไหมเพื่อนๆ ประมาณเหมือนในฉากในหนังเกาหลีใน ที่เราดูในซีรีส์เนาะ ไปเดี๋ยวขึ้นไปดูกัน เฮ้ย ยืนได้ไหมเนี่ย เสียวอย่างเงี้ยนะเนี่ย เฮ้ย <laughs> เสียวดิ วันนี้วิวสวย มองเห็นไกลเลย นี่สตรอเบอรี่
ลาเต้
สตรอเบอรี่ลาเต้ อเมริกาโน่ธรรมดา